วันนี้ชายก็จะดูอะไรลีนะ วันหยุดแท้ๆชายก็ต้องได้ดูการ์ตูนส
โอิ้ยทีวีบ้านฉันเสียได้ไงเนี่ยอยากดูการ์ตูนจังเลย โอ้ยการ์ตูนจะถึงแล้วด้วยอ่ะโอ้ทำไงดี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 ทำไงฮะ
บันนี่ เธอได้ยินฉันไหมเนี่ย
อุ้ยชายเกิลเธอมืดบอดมากเลยเธอดำสนิทเลยบ้านเธอไม่เปิดทีวีเปิดไฟเปิดอะไรเลยเหรอ
<laughs> บ้านฉันก็เปิดไฟนะเธอมาใกล้ๆฉันสิ
อ๋อเห็นแล้ว ใช่ก็ฉันอยากดูการ์ตูนดอลล่าจังเลยเนี่ยดอลล่าดอลล่าดอลล่า
ดอลลาร์แบบนี้หรือเปล่า
สวัสดีฉันดอลล่า
สวัสดีดอลลาร์
เธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อชายเกิล
ชื่ออะไรนะ
ชายเกิล
อ๋อชายเกิลแล้วเธออายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุสิบขวบ
เท่าไหร่นะ
สิบขวบ
สิบขวบว้าวโตแล้วนี่
ก็โตแล้วไงล่ะบันนี่
โอ้ยเธอมีกระเป๋าด้วยเธอช่วยเปิดกระเป๋าให้หน่อยสิฉันจะได้เอาหนังสือเล่มใหญ่ให้เธอ
เปิดยังไงล่ะบันนี่
เธอต้องพูดว่า backpack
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 ดังขึ้นอีก
Backpack
โอ้ <laughs> โอเค
ดังพอหรือยัง
เฮ้ยชายเกิลเธอเห็นหมาป่าไหม
หมาป่าที่ไหนบันนี่
ฉันเห็นหมาป่าให้พูดว่าสไวเปอร์
เฮ้อสไวเปอร์
<laughs> พอแล้วไปดูดอลล่าดีกว่า
เฮ้ยบันนี่ เธอน่าจะติดดอลลาร์มากเลยนะเนี่ย
ใช่ฉันเนี่ยดอสัน
เออ
ฉันนี่ดอสันใช่ก็ <laughs> ฉันมันฉันแจ็คดอสันใช่ก็ส่วน
<laughs> แจ็คดอสัน
อ่า
ใช่ไหม
ไม่สั้นนะ
อะไรเนี่ย ไปดูการ์ตูนดีกว่า
ดูการ์ตูนดูการ์ตูนเย่
เย้ มาทันพอดีเลย
เปิดทีวีเปิดทีวี เย่ใช้ก็นั่งเลยเปิดทีวี
พร้อมแล้วฉันพร้อมแล้ว
โอเคพร้อมดูดอร่าไปกัน
บอกโดรานะว่าต้องไปที่ดอลตุ๊กตา
เราต้องไปไหนก่อนเหรอโจ งั้นเราต้องหาตุ๊กตาก่อน จะเห็นตุ๊กตาบ้างไหม
เฮ้ยทำไมทีวีดับอ่ะ
เฮ้ย บันนี่ทีวีมีเลือด
เอ้ยแล้วตุ๊กตาเมื่อกี้อยู่ไหน
ฉันยังไม่ทันได้บอกดอร่าเลยว่าตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ชายเกิล ใช่กำลังดูมันๆเลยอ่ะเอ้ย
เว้ย ไฟลุก ไฟลุก
ทีวีเธอเป็นอาถรรพ์อีกแล้วเนี่ยชายเกิลไฟลุกไฟลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาน้ำมาดับไฟก่อน
โอ้ย เร็วเร็วเร็ว
น้ำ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 ชายเกิลในห้องน้ำเธอมีน้ำไหมเนี่ย
ในห้องน้ำก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงซิงก์ก่อนอุ้ยลูกโป่งเอาลูกโป่งนะ
โอ้ยเร็วเร็วบันนี่ไฟลุกโชนเลย
นี่โอ้ย
โอ้ยดับสักทีน่ะ
โอ้ยแล้วเลือดมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังดูทีวีอยู่ดีๆเลย
นั่นดีบันนี่
แล้วดอลลาร์ฉันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ทีวีพังซะแล้วนี่นะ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 เนี่ยไม่ติดเลยชายเกิ
โอ้ยบันนี่เธอไม่ต้องตีทีวีฉันขนาดนี้ก็ได้แตกหมดแล้ว
ล มันไม่ติดเลยโอ
นี่ฉันซื้อให้ม่หลายรอบแล้วนะบันนี่
จริงเปล่าโอ้โหทีวีก็ไม่ติดอะไรกันเนี่ยว้ายอะไรเนี่ยเฮ้ยชายเกิลนั่นดอร่า
ใช่ ว้าย นี่มัน ดอลลาร์ เฮ้ยบันนี่เธอไปหลบอะไรอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะ
โอ้ยบ้านเธอเป็นบ้านผีสิงไปแล้วชายเกิลฉันกลัวมากเลยเนี่ย
ทำไมดอร่าไม่เหมือนในการ์ตูนเลยล่ะ
เออนั่นน่ะสิชายเกิลมันยังอยู่ในบ้านเธอไหมเนี่ยเราไม่มีอะไรป้องกันเลยนอกจากชะแลงที่เราถือกันเนี่ยนี่นะนี่นะเนี่ยหวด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 มาสิดอลลาร์มาดอลลาร์ก็มาสิ
อุ้ย ใช่ใช่ อุ้ย ถ้าเจอดอร่าผีตัวนั้นอีกฉันว่าต้องเอาแฉลงหวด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 เลย
ฉันว่าทีวีเธอต้องเป็นทีวีผีสิงแน่เลยอ่านั่นไงหายไปเลย
ดอร่าไม่อยู่แล้วแต่ทีวีฉันคว่ำอยู่น่ะ
ฉันว่าต้องเอาทีวีไปทำลายชายเกิล
อุ้ยเลือดก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันนะเนี่ย
เอาทีวีไปทำลายนี่โยนทิ้งไปเลย
โอ้โห แล้วบ้านที่เธอซื้อให้ฉันใหม่ด้วยนะ
ทีวีเธอหายไปแล้ว
เฮ้ย
ค้างบนยอดต้นไม้ปะเนี่ย
บันนี่
ทีวีหายชายเกิลค้างยอดต้นไม้ชัวร์เลย
เธอเอาทีวีฉันหายไปไหนเนี่ย
ฮัลโหลทีวีอยู่บนยอดต้นไม้ชายเกิล
มีใครเห็นทีวีบ้างไหม
ว้ายตัวอะไร
ว้าย
ตัวอะไรตัวอะไรลงมาจากต้นไม้ชายเกิลชายเกิล
ดอลลาร์ไงล่ะ
ชายเกิลว้ายดอลลาร์มาอ้าย ไม่อยากเข้าบ้านฉัน
เธอจะเป็นทีวีผีสิงเครื่องต่อไป
ไม่ชายเกิลเดี๋ยวฉันรีบตื่นก่อนโอ้ยมันจะเข้าบ้านฉันแล้วให้ตายเธอโรบิน
อุ้ยบันนี่ดอลลาร์ไปแล้วเว้ย
อ้ายเย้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 
เอ้ยเอ้ย
สับขาหลอกสับขาหลอกป๊าบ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 ชายเกิลมาเร็ว
เอย
ว้ายมันวิ่งไว้จังชายเกิลมันจะเข้าบ้านเธออีกแล้ว
โอ้ย อ้าวบันนี่ดอลลาร์เข้าบ้านฉันไปแล้ว
โอ้ยตายเธอชายเกิลวิ่งจนเหนื่อยแล้วเนี่ยทำไงเดีย
เฮ้ยนั่นสิ
โอ้ยน่ากลัวมากเลยชายเกิลจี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 อุ้ยช่วยถังขยะก่อนดีกว่า
เดี๋ยวสิ
โอ้ยวางไว้เกะกะเลยเนี่ยโอ้ยเกะกะทางไปหมดเลย
ถังขยะ บันนี่ฉันอยู่นี่
ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงกลาง
อ่ะวางไว้นี่ก็ได้เกะ
เกะกะกว่าเดิมอีก
ชายเกิลลุกมาลุกมาโอ้ยเธอนี่ภาระทุกคนจริงๆเลยนะชายเกิลเธอเคยคิดไหมว่าเธอเป็นภาระทุกคนเนี่ยหืม
ฉันรู้สึกว่าก็ไม่นะ
ไม่เหรอชายเกิลแล้วทำไมไปฟื้นตรงนู้นบันนี่อุตส่าห์ชุบตรงนี้
โอ้ยฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้ยน่ากลัวมากเลยเนี่ยโอ้ยชายเกิลวิ่งหนีดอลลาร์จนหิวแล้วเนี่ยฉันว่าไปกินข้าวที่บ้านลุงก่อนดีกว่านี่ตั้งถังขยะไว้ตรงนี้
ว่าแต่ ปิดไว้เลยเพราะตอนนี้
ปิดไว้ปิดไว้ไปกินข้าวร้านลุงก่อนดีกว่าไป
ไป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 ตอนนี้ดอลลาร์อยู่ในบ้านฉันน่ะงั้น
ไป ช่างมันเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กับลุงด้วยว่ามีวิธีการจัดการมันยังไงด้วย
โอเคบันนี่แล้วเธอคิดว่าลุงจะเชื่อเหรอ
ไปกัน ไม่รู้ไปกัน
ไป
ลุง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 
ไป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 
ลุงบันนี่หิวหิวลุงบันนี่หิวหิวอะไรเนี่ยบันนี่
โอ้ยลุงเตรียมไก่ไว้ให้แล้วด้วย
ไอ้ฉันปิ้งไก่ไว้ให้พวกเธอแล้วเนี่ยลุงวันนี้ไม่ได้อยู่ธรรมดานะหิวมากเพราะวิ่งหนีดอลล่า
ใช่ลุง
ฮะ ดอลล่าคืออะไรเหรอเอ๊ะคืออะไรฉันก็อธิบายลุงไปสิ
อุ้ย นี่ไงนี่ไงลุงเคยได้ยินประโยคนี้เปล่าบันนี่เธอได้ยินฉันไหม
เออไม่ไม่ได้ไม่เคยได้ยินอ่ะ
เอ้าลุงนี่ตกข่าวลุงนี่เชยจริงๆเลยน่ะ
มันมาจากอะไรอ่ะ อ๋อมันคือการ์ตูนเหรอโอ้ยลุงไม่ดูการ์ตูน
โอ้ยลุง
โอ้ยลุงแล้วดูไก่ไหมอ๋อลุงไก่ดูทุกวันเลย
<laughs>
ชายเกิลถามลุงไปสิลุงรู้จักดอร่าไหม
ลุงลุงลุงรู้จักดอร่าไหม
เออดอร่าเหรอลุงไม่รู้จักอะมันคืออะไรเหรอ
มันเป็นการ์ตูนเด็กผู้หญิงไงที่ชอบพูดว่าเธอได้ยินฉันไหม
ฮะลุงเคยได้ยินพวกเด็กๆเอามาพูดกันนะนะ
แล้วดอร่าก็ชอบไม่ได้ยินนะแล้วก็ชอบให้พูดว่าดังขึ้นอีกเนี่ย
อ๋อดอร่านี่เป็นคนแก่ที่หูตึงใช่ไหม
<laughs> ดอร่าเป็นเด็กนะลุง
อ๋อเป็นเด็กหูตึง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ด้วยเหรอ
ไม่รู้ดอร่าหูตึงหรือยังไง
ใช่บันนี่ไม่ได้ตึงนะแต่ว่าบันนี่ไม่ตึง
ต้องพูดหลายรอบ ไหนบันนี่เธอได้ยินฉันไหม
ได้ยินชัดเต็มสองรูหูเลยเนี่ยหูฉันเนี่ยดูดิดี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 
<laughs>
ลุงว่าแต่ไก่รอบนี้อร่อยปะโอ้อร่อยมากเลยเนี่ยโอ้ถ้าอร่อยบันนี่ขอกินนะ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 
ลุงตั้งให้ขนาดนี้ฉันว่าลุงคงให้กินแหละ
นะ โอ้ยกินก็ได้ยำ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 อร่อยมากเลยลุงว่าแต่ลุงไม่รู้จักดอร่าจริงหรอไม่รู้จักอะดอร่ามันเป็นตัวยังไงอะ
ใช่ก็กินด้วย โอ้ยงั้นลุงต้องไปดูทีวีบ้างแล้วแหละ
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะอืมลุงพอสังเกตเห็นแล้วดอร่ามันใส่ชุดสีชมพูใช่ไหม
เอ้ยใช่ใช่ใช่ลุงเคยดูแล้วเหรอหรือว่าลุงจำได้แล้วว่าลุงเคยดู
เอ้ยลุงรู้ได้ไงเนี่ย กางเกงสีส้มเปล่า
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ไหมเฮ้ยฉันว่าใช่นะสีส้มแล้วถุงเท้าสีเหลืองปะโอ้ยลุงใช่เลยดอร่านั่นแหละตัวนั้นแหละโอ้ยมันออกมาจากทีวีแล้วมันล่าเราเออลุงจะบอกว่าไอ้ตัวที่ว่าเนี่ยมันอยู่ข้างหลังพวกเธอเฮ้ย
ก็ใช่นะ ข้างหลังเหรอ
เอ้
ว้า
ย
ยตัวนี้แหละลุง
โอ้ตัวดีนี่เองที่ชื่อดอร่า อ่ะ
ว้าย
ชายเกิลมันตามเราไปที่ร้านลุงแล้วมันจัดการลุงซะแล้ว
ใช่ไม่น่าเลยอ่ะ
เธอเนี่ยทาดอลล่าไปหาลุงทำไมย่ะ
เอ้าวันนี้เธอจะไปหาลุงไม่ใช่เหรอเธอหิวนี่นา
อะเหรอฉันเหรอ
อืม
งั้นลุงก็ตายฟรีอะสิ
โอ้ยแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเฮ้ยบันนี่
ทางเดียวที่จะอยู่รอด
ไปหาหลวงพ่อไหม
หลวงพ่อจะอยู่เหรอ
ไงโบสถ์อยู่ตั้งหน้าเลย
ไหนหลวงพ่อ
เผื่อหลวงพ่อช่วยได
หลวง้พ่อผีดอลล่าอยู่ในทีวีหลวงพ่อหลวงพ่อไม่อยู่อ่ะชายเกิล
โอ้ยไม่มี
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
คนช่วยเลยอะ
โอ้แล้วไม่มีคนอยู่จะทำยังไงเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่อยู่ชายเกิลทำไงดีอ่ะ
งั้นเราก็คงต้องพึ่งตัวเองแล้วละสิ
เออนั่นน่ะสิเอ๊ะอะโวยวายอะไรในโบสถ์ฉันเนี่ยเอ้ยอ้าวหลวงพ่อ
เอ้าหลวงพ่อคนใหม่นี่นา
เอ้ยหลวงพ่อคนใหม่อืมพอดีฉันเนี่ยเพิ่งมาปฏิบัติหน้าที่แถวนี้อ้าวหลวงพ่อแล้วอะไรอยู่ข้างหลังหลวงพ่อเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวกลมๆเนี่ยอ๋อนั่นมันตุ๊กตาอย่าไปยุ่งกับมันเลยตุ๊กตาผีสิงนะว้ายตุ๊กตาผีสิง้ใจก็รีบหนีเร็วหลวงพ่อหลวงพ่อต้องช่วยจัดการแล้วนะมันมีผีสิงดอลล่าออกมาจากทีวี
เว ย ใช่ใช่ใช่หลวงพ่อ
อื ม ผีตัวนี้มันร้ายกาจมากมันจะสิงทีวีออกมาตลอดเลย ไม่เป็นไรหลวงพ่อจัดการผีแบบนี้ไปหลายหลายแล้ว โอ้ยสบายใจเลยนะชายเกิล
โอ้ยใช่ใช่ก็สบายใจแล้วหลังจากนั้น
ใช่หลวงพ่อต้องช่วยพวกเรานะ
ผีก็หายไปหมดเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่พวกเธอไม่ต้องกลัวหรอก
เอ้ยสบายใจแล้
โอ้ยบันนี่สบายใจแล้วหลวงพ่องั้นถ้างั้นหลวงพ่อช่วยเราจัดการนะ
ว
นะหลวงพ่อนะ
นะ
ได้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 เอ้
นะ เอ
ยหลวง้พ่อหลวงพ่อ
ย
บันนี่ว่าหลวงพ่อต้องจัดการแล้วแหละ
มัน มันมาแล้วหลวงพ่อ
บันนี่ถอยมาก่อนหลวงพ่อมันอยู่ข้างหลังหลวงพ่อนะอืม
วันนี้ เราไปหลบกันก่อนเถอะ
ไหนนะมันอยู่ตรงไหนหลวงพ่อจัดการมันด้วยนะ
ได
ได้ว้ายหลวงพ่อไม่เห็นจัดการได้เลยอ่ะ
้
โอ้ยผีตัวนี้ร้ายกาจจริงๆเลยงั้นเราต้องจัดการมันแล้วนะชายเกิล
ใช่บันนี่
จัดการในแบบของเราไปกันชายเกิลเพื่อเป็นการไม่ให้ดอร่าปีศาจร้ายตัวนี้ไปอาละวาดให้ชาวบ้านคนอื่นได้รับความเดือดร้อนบันนี่ขอจัดการนะ
จัดการมันเล
นี
ย
่ว้า
ว้า
วเธอว่ามันตายไหม
ว ฉันว่ามันไม่รอดหรอก
ใช่ฉันเนี่ยไม่รอดหรอกเออ
อ้าวบันนี่เฮ้ยฉันยังพลังชีวิตเต็มอยู่เลยอ่ะฉันขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะบันนี่
ไปเลยชายเกิลแล้วเธอไม่คิดจะชุบฉันด้วยเหรอ
โอ้ยฉันก็ลืมเธอทุกทีเลยน่ะ
โอ้เธอนี่ใจร้ายมากเลยชายเกิล
เอาตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็วไปดูด้วยกัน
เอ้ยไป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 โอ้ยดอลลาร์รอดไหมเนี่ยฉันว่ามันตายแน่เลย
ควันขโมงโฉงเฉงเลย
นั่นนะสิฉันว่ามันไม่น่าจะรอดชายเกิลเออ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 เอ
เย้ เย่เย่เย่วิธีการเราจัดการไม่ได้และ
อเย่เย่ ว้ายดอลลาร์ยังอยู่